ฮัลโหลโอเยสวัสดีครับ พบกันกับ MelKung นะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ท่านกำลังรับชมรายการ Channel Mel ที วี นะครับ แล้วก็ขอต้อนรับสู่ โปรเจกต์ดนตรีนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้เล่น หลังจากที่ผมไม่ได้เล่นกีตาร์มานานนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ผมห่างหายไปนานตั้งแต่ที่ผมติดสอบไป ผมก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับ หลังจากติดสอบไปผมไม่ได้เล่นนะครับ ผมก็เลยคิดว่า ผมก็เลยกลับมา รื้อฟื้นความเป็นนักดนตรีกลับมาใหม่นะครับ หลังจากที่ผมติดสอบมาตั้งนานจนกระทั่งผมเสียเวลา หนึ่งอาทิตย์ของการปิดเทอมรอบที่แล้วไปนั่ง cast เกมซะหมดนะครับ ผมก็เลยกลับมาเล่นดนตรีอีกครั้งนะครับ เนื่องจากว่า คือคือแบบว่าคนเราต้องมีดนตรีในหัวใจนะครับผมก็อย่างที่ว่านั่นนะฮะก็ อย่างที่ว่านะฮะคือไม่เหมือนกับตอนอาเซียนเวนะครับ เนื่องจากว่าพัดลมปริศนาแม่งหายไปแล้วนะฮะก็ ดีแล้วนะฮะมันจะได้ไม่กวนส้นตีนกูนะฮะ เออช่างเถอะฮะวันนี้ผมจะมา ร้องเพลง cover กีตาร์เพลงรักแท้ดูแลไม่ได้ <laughs> คือมันเป็นเพลงคือเพลงผมมาเล่นกีตาร์เพลงรักแท้ดูแลไม่ได้ของ ของ ติ๊ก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 อ๋อของ Potato Potato นะครับ Potato คืออะไร Potato ก็คือวงดนตรีไทยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่วงดนตรีแบบไทยแท้นะครับไม่ใช่วงดนตรีไทยแท้นะครับหมายถึงเป็นวงดนตรีร็อกสัญชาติไทยนะครับสำหรับวง Potato นะครับ อ้าวแล้วทำไมผมต้องมา cast เกมเอ้ยไม่ใช่ทำไมผมถึงต้องมาเล่นกีตาร์เพลงรักแท้ดูแลไม่ได้ด้วยครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเพลงรักแท้ดูแลไม่ได้นะครับเป็นเพลงอมตะ นิรันดร์กาล ก็คือพูดง่ายๆคือเพลงก็คือพูดง่ายๆคือเป็นเพลงอมตะและฮิตตลอดกาลของ Potato นะครับ มีเนื้อหาที่ค่อนข้างจะฟังง่ายแล้วก็เหมาะสมกับคนทุกเพศทุกวัยครับผมผมก็เลยจะมาลองให้ทุกท่านฟังนะครับตามสไตล์ของผมนะครับก็คือการ cover นั่นเองนะครับก็ เริ่มนะครับหนึ่งสองสามไป ความรักของเธอ เสียงที่บอกฉัน ว่าเธอห่วงใย มือนั้นของเธอ ที่แนะนำฉันวันที่ฉันไม่สบายทุกๆฉากทุกตอนไม่เคยจางหายแม้จะผ่านเนิ่นนานเท่าไหร่ และก็ฉา ทุกตอนนั้นคอยตอกย้ำสิ่งที่ฉันเป็น ตั้งแต่เสียเธอไป ว่าฉันเป็นคนโง่เหนือใครๆมีรักแท้อยู่ ดูแลไม่ได้ จะรู้ค่ามันก็สายเกินไป ปวดร้าวคิดอยากย้อนเหลือมากแค่ไหนได้แต่ฝัน กอดคนเหมือนเดิม รูปเมื่อก่อนนั้นที่ที่กลับไป แต่ทางของเรา จะต่อได้อีกไหมหรือว่าฉันต้องทำใจ เพราะทุกฉากทุกตอนไม่เคยจางหายแม้จะผ่านเนิ่นนานเท่าไหร และทุกฉากทุกตอนนั้นคอยตอกย้ำสิ่งที่ฉันเป็น ตั้งแต่เสียเธอไป ว่าฉันเป็นคนโง่เหนือใครๆมีรักแท้อยู่ ดูแลไม่ได้ จะรู้ค่ามันก็สายเกินไป ปวดร้าวคิดอยากย้อนเหลือมากแค่ไหนได้แต่ฝัน บอกหน่อยที่ไหนพอจะมี ลองดู ให้ฉันย้อนไปคืนวัน ที่ฉันมีเธออยู่จะขอดูแลไม่คลาดโอ้โห ฉันเป็นคนโง่เหนือใครๆมีรักแท้อยู่ ดูแลไม่ได้ จะรู้ค่ามันก็สายเกินไป ปวดร้ คิดอยากย้อนเรื่องราวแค่ไหน ได้แต่ฝัน โอเคนะครับก็มีเท่านี้แล้วครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแล้วครับก็ ใครชอบก็กดไลค์และ Subscribe ได้นะครับหรือจะสามารถคอมเมนต์นะครับว่าอยากจะฟังเพลงอะไรจากผมนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพลงรักแท้ดูแลไม่ได้เพลงฮิตอมตะนิรันดร์กาลของ Potato นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายว้าว